สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จะซื้อ Lotus ต้องซื้อปีนี้นะ อ่ะทำไมผมถึงบอกแบบนี้เลย ง่ายๆครับ ตอนนี้ Lotus ปรับ line up การขายใหม่และในปีหน้า ราคาจะเพิ่มขึ้นรุ่นละ 1-3 แสนบาท อ้าว เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้ คำตอบผมเฉลยไว้ตรงนี้เลย ปีหน้าจะมีการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้รถยนต์ไฟฟ้า ราคาจะปรับเพิ่มขึ้นทุกแบรนด์ ทุกยี่ห้อนะครับ ก็เพิ่มประมาณ 2%แต่ทีนี้พอ 2%ของ Lotus เนี่ย มันหนัก เพราะแต่ละคันเนี่ย5-6 ล้านกันทีเดียวนะครับ แล้วตอนนี้เขาปรับ line up ใหม่ ปรับยังไงบ้างง่ายๆครับ จากเดิมเนี่ยเขาจะมีแค่ 2 รุ่นย่อยนะ อย่างคันนี้คือตัว Eletre Eletta ออกเสียงอย่างนี้ ขออภัย Eletta จากเดิมเนี่ยจะมีแค่รุ่น R กับรุ่น S เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ใหม่แล้ว มาเป็น 5 รุ่นย่อย R ตัวเดิมเนี่ยคือตัวท็อปสุด เปลี่ยนชื่อรุ่นเป็น 900 ส่วน S เปลี่ยนชื่อรุ่นเป็น 600 ตัวเลข 600 กับ 900 มาจากไหน มาจากพละกำลังแรงม้าของตัวรุ่น ที่ใช้อยู่นี่ไงเนี่ยแหละฮะ มาจากตรงนี้ง่าย ๆ เลย แล้วตัว 600 เนี่ยเพิ่มรุ่นย่อยเข้าไปอีกนะครับ จากเดิมเนี่ยมีแค่รุ่นเดียว กลายเป็นมี 3 รุ่นเลย ราคาเริ่มต้นที่5,290,000 บาท 5,690,000 บาท และ 6,690,000 บาท ถ้าเทียบกับตัวเดิมนะ ง่ายๆเลย ตัว S เดิมเนี่ยก็คือสเปคนี้ ต่างกันที่ออปชันต่างๆ ที่เขาให้มา ในราคาที่ ถูกลงแต่ออปชันหายไปนะครับ หายไปเยอะ หายไปหลายรายการตามราคาที่ต่างกันเป็นล้านแบบนี้ อะไรบ้างที่ต่างไปก็ต้องบอกแบบนี้ว่าครับว่ามันมีหลายส่วน เช่น LiDAR ที่หายไป LiDAR คือเนี่ยฮะตัวระบบขับขี่อัตโนมัติล้อแม็กที่ขนาดเล็กลงซันรูฟที่เป็นไม่ใช่เป็น Intelligent Glass Roof เป็น Panoramic Glass Roof อันนี้หายไปหลักๆ หายไปอีกเยอะอีกหลายรายการเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับตัวเดิมล่ะ ถ้าตัว S เดิมเนี่ย นี่นะ ตัวใหม่ราคา6,690,000 บาท ราคาปรับเพิ่มขึ้นมานะ เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ 700,000 บาทโดยประมาณนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ อันเนื่องมาจากว่า โครงสร้างทางภาษีนะครับ อันนั้นมันปีหน้าไม่ใช่ไอ้ที่ปรับเพิ่มเนี่ยเอาความจริงอ่ะก็คือสิ่งที่คุณน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ด้วยหลาย ๆ ปัจจัยนะครับ คือ อ่ะถามว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง ง่าย ๆครับ สำหรับตัวรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเบาะเขาจะเปลี่ยนนะครับเป็นเบาะผ้ากึ่งหนังนะก็คือทำให้ราคาลดลงจากเดิมเนี่ยราคาเนี่ยจะเป็นตัวที่ เป็นเบาะหนังล้วนๆนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของการปรับครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะครับก็คือเจ้าตัว Emeya Emeya เนี่ย ราคาเริ่มต้นแค่ 4,890,000 บาทเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นรุ่นแรกครั้งแรกที่ Lotus ขายรถในราคาต่ำกว่า 5 ล้านบาทในประเทศไทยนะครับนี่ Emeya แต่บอกไว้ก่อนว่าคันนี้ไม่ใช่ 4,890,000 บาทคันนี้ 4,990,000 บาทเพราะอะไรเพราะสีครับสี เนี้ยสีเทาพิเศษเนี่ย ต้องจ่ายเพิ่มอีก 100,000 บาทแล้วถ้าจะเอา 4,890,000 บาทเนี่ยต้องไปซื้อสีขาวนะครับอะไรที่แตกต่างไปบ้างง่ายๆล้อแม็กครับล้อแม็กของตัวนี้ เหลือแค่ขนาด20 นิ้วจากปกติจะเป็น21 22 นิ้วนะครับนี่เหลือแค่20นะ หลังคาสลูปหายไปหลังคา panoramic glass roof หายไปตัว LiDAR หายไปนะครับนะ เห็นไหมที่ผมบอกและตัวเบาะนี่ เบาะเป็นเบาะกึ่งผ้ากึ่งหนังข้อดีคือไม่ร้อน ความหรูหราลดลงนะครับแต่ได้คาร์บอนยังอยู่นะ ตัวรูปร่างรูปทรงต่างๆเหมือนเดิมออปชั่นฟังก์ชันหลายๆอย่างเหมือนเดิมภายในห้องโดยสารนะครับยังเหมือนเดิมอยู่และกระจกยังเป็นกระจกแบบ2ชั้นป้องกันเสียงอ่ะนี่คือสิ่งที่ดีงามนะครับเนี่ย ตัวพละกำลังเหมือนเดิมมอเตอร์ไฟฟ้าระบบการขับเคลื่อนขับขี่ต่างๆเหมือนเดิมนะครับการรับประกันอะไรได้เท่าเดิมแต่สิ่งที่ เขาเพิ่มเข้ามาอีก 2-3 อย่างก็คือตัว แคมเปญที่จับมือกับลำโพงเคฟ นะครับจับมือกับน้ำหอมนะครับ อ่ะ แล้วก็มี point ให้เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็สามารถมาดูกันได้นะที่โชว์รูมของ Lotus ซึ่งตอนนี้โชว์รูม Lotus ทำใหม่ทั้งโชว์รูมเลยนะครับใหญ่ขึ้นมีช่องสวิตมากขึ้นมี เรียกว่าเพิ่มพื้นที่ในการดูแลลูกค้านะครับและในแง่ของการ service เขาบอกแบบนี้ครับว่าไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร ไม่ต้องกังวลเรื่องการรอบริการนานเพราะตอนนี้ช่องจอดช่องที่ service ทั้งหมดอะรองรับได้300คันต่อเดือนสบายมาก นะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาเนี่ย service แป๊บเดียว ก็กลับได้เลยส่วนอะไหล่เนี่ยมีเบิกไว้ให้ พอสมควรแล้วนะครับอันที่เขาบอกไว้และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ต้องรอนานนะ และต้องไม่ลืมย้ำกันอีกครั้งตรงนี้สุดท้ายแล้ว ปีหน้าราคาจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อได้ซื้อปีนี้และเขาบอกแล้วว่า โควต้าในการจำหน่ายของปีนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่ารถที่สั่งเนี่ยกว่าจะมาถ้ามาไม่ทันภายในปีนี้จะต้องเสียภาษีใหม่ราคาจะเพิ่มขึ้นทันที เพราะฉะนั้นถ้าซื้อรีบซื้อรีบจองนะครับ อย่ารอและตัดสินใจ ก็เรียบร้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ